นาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ สุมาจโลกาธิปติสหัมปติกรันจเลียนติวลังอายาจาตาสันติตาสตตปลชคชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง ผมว่ามันดิสันอยู่ดอกจักสับปะเหลือหามาให้ได้ดอก ผมก็ใส่ทันสับปะเหลือ
เอาที่ใดเอาที่ใด
หอดอยู่หวะเห็นแต่ว่าสั่น
ตั้งใจตั้งใจ
ผู้เฒ่าคนใส่ผมก็บ่ได้เบิ่งสำรวจ
ปัญจขันธารูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขาราขันโทวิญญาณขันโทตัตถกตโมรูปขันโทยังกินจิรูปังอติตปัจจุปันนานาคตังอาชาตังวามหิทาวาโอลาริกังวาสุขุมังวานีนังวาปณิตังวายังทุเรวาสันติเกวาตเทกะทังอภิสัญโยหิตวาอภิสังกิปิตวาอายังวุจติโรปะคันโทตัถกตโมเวทนาขันโทยากาจิเวทนาอติตปัจจุปันนานาคตาชาตาวาพหิทาวาโอลาริกาวาสุขุมาวาหินาวา ตาวายาทุเรวาสันติเกวาตเทกะทังอภิสัญโยหิตวาอภิสังกิปิตวาอายังวุจติเวทนาขันโทตัถกตโมสัญญาขันโทยากาจิสัญญาอติตปัจจุปันนานาคตา กตาวาพหิทาวาโอลาริกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวายาทุเรวาสันติเกวาสเทกะชังอภิสัญโยหิตวาอภิสังกิปิตวาอายังวุจติสัญญาขันโท ตัทธกตโมสังขารคันโทเยเกจิสังขาราอตีตปัจจุปันนานาคตาอาชาตาวาปหิทาวาโอลาริกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวาเยทุเรวาสันติเกวาสเพกาชังอภิสัญญูหิตวาอภิสังขิเปตวาอายังโวจติสังขารคันโท
โตดู
ตถกตโมวิญญาณขันโทยังกินจิวิญญาณังอตีตปัจจุปันนานาคตังอาชาตังวาปหิทาวาโอลาริกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายังทุเรวาสันติเกวาสเพกาชังอภิสัญโยหิตวาอภิสังขิเปตวาอายังโวจติวิญญาณขันโททวาตสายตนานิจักขวายตนังรูปายตนังโสตายตนังสัต ยตนังคานายตนังคันธายตนังชิวหายตนังราสายตนังกายายตนังโพธพายตนังมนายตนังธรรมายตนังอาทารสธาตุโยจักขุธาตุรูปธาตุจักขุวิญญาณธาตุโสตธาตุสัทธธาตุโสตวิญญาณธาตุฆานธาตุคันธธาตุฆานวิญญาณธาตุชิวหาธาตุรสธาตุชิวหาวิญญาณธาตุกายธาตุโพธาพธาตุกายวิญญาณธาตุมโนธาตุธรรมธาตุมโนวิญญาณธาตุภาวีสตินทริยานิจักขุนทริยังโสตินทริยังคานินทริยังชิวหินทริยังกายินทริยังมนินทริยังอิทธินทริยังปุริสินทริยังชีวิตินทริยังสุขินทริยังทุกขินทริยังโสมนัสสินทริยังโทมนัสสินทริยังอุเบกขินทริยังสัตทินทริยังวิริยินทริยังสตินทริยังสมาธินทริยังปัญญินทริยังอนัญญตัญญาสามีตินทริยังอัญญินทริยังอัญญาตาวินทริยังจัตตาริอริยสัจจานิทุกขังอริยสัจจังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังทุกขนิโรโทอริยสัจจังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังจัตตาริสัจจานิทุกขสัจจังสมุทัยสัจจังมรรคสัจจังนิโรธสัจจันติ อาทิมัสมิงกายเยเกสาโลมานะคาทันตาคาทาตาโจมังสังนารูอาทิอาทิเมนตัง อัทยังยกนังกิโลมะกังปิตกังปะภาสังอันตังอันตาคุณัง อุทริยังกริสังมัทธเกมัทลุงคังปิตังหังโปโพโลหิตังเสโทเมโทอัสุวสาโลสิงคานิกาลสิกามุตตันติ อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังอุปสโมสุโค สัพเพสัตตามรันติจามริงสุจามริสเร ตาเทวัง
หังมาริสามิ
นัตถิเมตสังสโย อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังอุปสโมสุโค สัพเพสัตตามรันติจามริงสุจามริสเร ตาเทวัง
หังมาริสามิ
นัตถิเมตสังสโย อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังอุปสโมสุโค สัพเพสัตตามรันติจามริงสุจามริสเร ตาเทวัง
หังมาริสามิ
นัตถิเมตสังสโย อจิรังวัตยังกายโยปทวิงอธิเสสติโชโตอเปตวิญญาโนนิราทังวากลิงครังอจิรังวัตยังกายโยปทวิงอธิเสสติโชโตอเปตวิญญาโนนิราทังวากลิงครังอจิรังวัตยังกายโยปทวิงอธิเสสติโชโตอเปตวิญญาโนนิราทังวากลิงครังติ
เอาไว้เอาไว้ไว้ดอง
เบา
ไว้ไว้ดอง ไว้ดองมัน รบมันรบ
ยิ้มยิ้ม ยิ้มก่อน เดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง ปึ้งอีกที รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงอ่ะปึ้งอีกทีนึงปังโอเค